สวัสดีครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอยากเล่นกีตาร์ ให้ใช้มือขวาได้คล่องแล้วก็ดีดได้ทุกสถานะ ของการดีด ก็คือพูดง่ายๆคืออยากดีดได้ไว มีความสัมพันธ์กับมือซ้ายและมือขวาที่ดีนะวันนี้ผมจะมาพูดถึงหลายๆข้อที่ เมื่อคุณ ห้ามทำไม่ใช่ห้ามทำนะคือ พยายามอย่าทำแบบนั้น ผมจะมีข้อที่บอกว่าพยายามอย่าทำแบบนั้นแล้วคุณจะสามารถเล่นปิกได้ไวขึ้นอย่างผิดหูผิดตานะครับ ข้อแรก ผมกำลังจะบอกว่า ผมมีปิกแทบจะทุกอย่างเลยนะ ยกเว้นไอ้อันละพันกว่าผมไม่มีนะใครอยากซื้อก็มาใช้ก็ซื้อไปเถอะนะ เนี่ยปิกแบบนี้กันลื่นแอนดี้เจม นะครับสตีฟไวพอคิวเบิร์ต แต่หัวมันทู่หมดแล้ว pick แถมทรงหยดน้ำ Fender ธรรมดานะครับ pick แถมจากร้านขาย Music Lily นี่แหละ นะ musiclily.com เนี่ย อะไรนะ Prodigy ของ Ernie Ball อันละ50 200นะนี่ แจ๊ส3 pick พวก Blacksmith ยังมีอีกเยอะเลยในกระเป๋านะครับ ไม่ได้ผมไปหามานะ ลูกศิษย์น้องๆนี่แหละไปหามาเพราะคิดว่า pick จะช่วยได้นะครับผมจะเล่นให้ดูเลยกับ อะไร ทำให้ เราสามารถดีดได้ไวได้คล่อง เอาวะซอย pick นี่นะปั่นนี่นะ เอาแบบนั้นนะครับอย่างอื่นนี้เรายังไม่พูดจะไม่พูดถึงมันนะครับ ผมก็ทำคลิปสดๆไม่มีตัดต่ออันไหนเสียอันไหนหลุดก็หลุดเสียไปนะครับผมจะเริ่มต้นด้วย pick แถม ของ Music มันเป็น pick ที่ตัดมาจากพลาสติกไม้โปแทรกเตอร์พลาสติกบางๆอะไรสักอย่างนี่นะฮะ นะอ้าวเริ่มด้วยอันนี้ จะไล่ไป ก็เล่นไปเรื่อยๆตามสไตล์นะครับ ให้ดูว่าเฮ้ยมัน pick มันจริงไหม นะครับ อาจจะมีเสียงเยอะหน่อยเพราะมันเป็นพลาสติกที่ขูดแล้วมันฝืดนะครับ แต่ความไว ช่วยเรื่องความทุ้มแหลมของปลาย pick ที่โดน ผ่านไปอันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองจะเป็นไอ้ pick ที่หลายคนก็ชอบนะ เพราะมันมีที่กันลื่น อันนี้เสียงจีมันมาจาก ไอ้นี่นะทนเอานิดหนึ่งไอ้ booster ซึ่งเป็นหลอด overdrive เนี่ย อันที่สองนี่อย่างนี้ นะครับดูนะฮะ Sweep ผ่านไปมา อันที่3 pick ทรงนี้ ทรง Fender ธรรมดาเนี่ยนะนี่ผมมีหลายอันทรงนี้มันแถมมากับ Guitar Solo King ซึ่งมันก็เป็นทรงมาตรฐาน Fender แล้วก็เป็นทรงที่ Steve Vai ก็ใช้ทรงนี้นะแต่ว่าพลาสติกเขาน่าจะเป็น ABS นะครับพอดูเนื้อพลาสติกแล้วจะคล้ายๆไนลอนแต่ไม่ใช่นะ ก็จะมีเสียง อันนี้เยอะกว่าปกติแค่นั้นเองเพราะว่า มันฝืดครับ ถ้าเราเล่นไม่ดี มันก็หายไป ครับ ผ่านไป pick อีกอันเป็นทรงเหมือนแจ๊สทีแต่หัวลู่มาแล้วนะครับ ก็จะมีทรงเรียกของมันไอ้นี่น่าจะเป็นทรงที่แจ๊ส2หรืออะไรประมาณนี้นะแต่นี้มันน่าจะเป็นยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งทำมาเลียนแบบนะครับ ก็ เสียงก็จะเบาลงนิดนึง เสียงปลาย pick นะฮะมันจะไม่ขวักขวักขวักซะทีเดียวเพราะพลาสติกเป็นไนลอนมันก็จะมีความลื่นขึ้นมานิดนึง ผ่านไป อีกอันนึงเป็นของ Paul Gilbert แต่หัวมันลู่มาแล้วใช้งานมาจนทื่อมาแล้วนะก็เหมือนเดิมเป็นพลาสติกธรรมดาธรรมดาที่ Ibanez ทำให้นะครับ ผ่านไป นะเป็น ทรงนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ย Blacksmith ผมจำไม่ได้แล้วนะยี่ห้อนี้ก็โอเคนะก็จะทรงคล้ายๆเหมือน ของยี่ห้อหนึ่ง อีกเหมือนยี่ห้อหนึ่งมันจะมีไซส์เนี่ยน่าจะเป็น20รุ่น205หรืออะไรเนี่ยนะแล้วมันจะมีของ Eddie James เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นหนึ่งที่เมื่อก่อนเคยทำออกมาแล้วผมเคยซื้อมาเป็นแพ็คเลยก็จะเป็นสีดำอันนี้ก็จะออกเป็นฟ้าเทานี่ก็ของน้องนะฮะ และอีกตัวสุดท้ายก็จะเป็นเนี่ยฮะของ Prodigy นะใช่ไหม Prodigy นะครับของ Ernie Ball นี่ก็เป็นพลาสติกแบบไนลอนน่าจะเป็นกึ่งๆ ABS ด้วยครับนะ ลองดูมันจะทำให้มันไวขึ้นไหม หรือทำให้เกิดความคล่องหรือสะดุดไหมในการใช้งาน pick ถนัดไม่ถนัดแบบไหน นะครับ ผ่านไป อันนี้ Prodigy นะครับก็หัวก็จะแหลมหน่อยนะ ลื่นมีความลื่น เห็นไหมมันเสียงป๊อกป๊อกป๊อกค่อนข้างเยอะ เสียงคอดๆจะหักไม่ค่อยมีนะเพราะพลาสติกเขาจะแข็งแล้วก็ลื่น ผ่านไปเอ้า แอนดี้เจมส์นะครับ นะ หัว pick ก็จะมีเสียงค่อนข้างชัดเพราะว่าพลาสติกเนื้อพลาสติกเขาแข็งมากเกิดเป็นอะคริลิกนะครับตกในซีเมนต์ดังฟักเลยนะฮะฟักเลย เนี่ย มันจะไม่มันแผะถ้าพลาสติกแบบอ่อนๆมันก็จะดังแผะหรือไนลอนก็จะดังแผะนะอันนี้ตกนี่เหมือนแบบเหมือนเป็นแก้วนิดๆเลย หัว pick เขายิงครับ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  ครับ ก็บอกแล้วนะไอ้ตัวปิกอัพตัวนี้โหมันกัดทั้งหมดออกยากนะ นะครับ นะครับไอ้ pick ให้ดูในหลายๆแบบเนี่ย ข้อที่1นะครับ ควร จะฝึกแบบลดข้ออ้าง ว่าผมไม่ถนัดไอ้นี่ไม่ถนัดไอ้นั่นไม่ pick แบบนี้ผมเล่นไม่ได้ pick แบบนั้นผมเล่นไม่ได้ ผลสุดท้ายแล้วผมมีข้อสรุปให้กับเพื่อนๆได้ว่าการอยากจะให้ดีดให้คล่องผมเห็นมือกีตาร์แนวร็อกแนวฟิวชั่นเนี่ยนะหนุ่มๆเลยนะใช้อย่างนี้เล่นเลยนะโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับหรือเชื่อจริงๆ เพราะฉะนั้นความไว ผมเลยรู้สึกว่า มันไม่ได้ขึ้นกับ อุปกรณ์ที่เรียกว่า pick นี่สักเท่าไหร่ มันขึ้นอยู่กับ คุณฝึก มันอย่าง ใช่หรือเปล่านะครับอย่างเช่นการดีดมันมีวิธีไหนบ้างในการดีดใช้ข้อมือข้อนิ้วใช้ข้อแขนสะบัดนะครับ นะครับ มัน เป็นการ มองกลับเข้ามาที่ สาเหตุและต้นเหตุมันมากกว่าว่า pick แบบนั้นแบบนี้วิธีการดีดแบบนั้นแบบนี้อะไรคือ สาเหตุที่ทำให้เราสามารถพัฒนาการดีดขึ้นมาได้ดีนะครับ ข้อที่1ห้ามทำสิ่งนี้นะครับ คือการดีดแล้ว ลอย pick ไว้ ให้ดีดแล้วกำกับ pick ไว้บนจุด ที่เป็นสายแต่ละเส้น อย่างเช่นเรารู้แล้วว่าในจินตนาการในหัวเราว่าเรามีลูก lick อย่างนี้อยู่ เราอย่าจ้วงลงไปจึ้งจึ้งจึ้งอย่างนี้นะครับผมบอกแล้วว่าวิธีการดีดแบบซิงเกิลก็คือเอา pick วางไปก่อน เมื่อเราฝึกที่จะวางจะขับเนี่ยมันเหมือนเป็นการฝึก การหาความแม่นยำของตำแหน่งสายด้วยความคุ้นเคยทีละวันทีละวันนะครับ เมื่อคุณดีดแล้วละเลยอย่างเงี้ยพิกัดคุณไม่ได้ถูกยึดโยงไว้กับการเคลื่อนไหวที่ไม่ต้องมอง เวลาคุณเล่นมันจึงมีปัญหาว่าผมจะมา run ปุ๊บก็ต้องมาดองสายสองก่อนแล้วก็ run pick อย่างนี้กว่าจะ speed ได้จริงๆ speed pick มันต้องทำได้ทันทีเช่น นะครับช้าลงได้ คุณสามารถที่จะแปรผันในการใช้งานได้ทันที เมื่อคุณมีความแม่นยำและเคลื่อนไหวมันถูกพิกัดอยู่ตลอดเวลา วิธีการลดความผิดพลาดในการดีดแล้วไม่ถูกพิกัดดีดแล้วไปพลาดโดนเส้นอื่นคือ รู้เลยว่าลิกนี้มี2เส้น ฝึกที่จะเคลื่อนไหวอยู่2เส้น ลิกนี้มี2เส้น จะสังเกตเห็นว่ามือผมเนี่ยไม่ว่าจะลูกลิกมาแบบไหน ความ คงที่เสถียรของมันก็จะไม่เกิดการผิด วินัยออกไปในการดีดขึ้นและลงขึ้นและลงดูนะครับเล่นอย่างนี้ pick ยังเหมือนเดิม pick ก็คืออย่างนี้เหมือนเดิม ครับ เห็นไหมฮะก็ยังอยู่เหมือนเดิม ก็ยังเป็น alternate อย่างนี้เหมือนเดิม แล้วอะไรทำให้มันสามารถที่จะ หาพิกัดสายได้อย่างแม่นยำถูกต้องโดยที่ไม่มองเลยนี่ตาผมมองกล้องตลอดเพราะว่าผมจะต้องให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ทุกๆคนมองเห็นชัดได้นะครับ ครับ นอกจากเสียบางจังหวะที่ผมผันแปรไปเรื่องเป็นสวีปแบบ2สาย3สาย พอเมื่อไล่กลับมาเป็นที่ลูกเล่นอย่างนี้ มันก็ยังเป็นลานนี้อยู่ นอกจากบางจังหวะมีลูกเล่นที่ต้องใช้นิ้ว เกี่ยวลิกาโต้ช่วยพ่วงบางลูกบางวลีบางสำเนียงบางโน้ต อาจจะมีการหยุด นะครับแต่พอเวลากลับเข้ามาอยู่ใน ลักษณะการเล่น pick แบบ run เหมือนเดิมก็จะสังเกตว่าไอเนี่ยมันจะไม่สะดุด มันจะอยู่ใน forming ที่เป็นอย่างนี้ตลอด ถ้าเป็น3พยางค์ 4พยางค์ นะครับ ขึ้นลงขึ้นแล้วก็จะฝึกการดีด ให้เป็นน้ำหนักลงขึ้นเนี่ยลงหนักขึ้นเบาหรือลงเบาขึ้นหนัก ดูนะครับ ขึ้นหนัก ลงหนัก นะครับ เพราะอะไรเพราะเวลาเราเล่น speed วลีเยอะๆเนี่ย ถ้าเราไม่แบ่งวรรคเวนหัวโน้ต quarter ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อเราจะไม่มี counter finger counter จะเป็นนิ้วไหนก็ได้อย่างเช่น finger counter ด้วยนิ้วนี้ เอามาเป็นตัวนับ one two 2 3 4นะครับ หลายคนก็บอกนี่คือตอดเงา <laughs> สงบหัวไปด้วยนะมันคือให้สัดส่วนจังหวะมันฝังเข้าไปในตัวเรา เพราะฉะนั้นมันเป็นธรรมชาติของนักดนตรีฮะอย่าไปอายอย่าไปเขินที่จะต้องทำอะไรออกมาบางคนปากเบี้ยวหน้าเบ้ไปดันสายคือมันอินมันเข้าไปทั้งตัวและใจนะ เพราะฉะนั้นในการเล่นแบบนี้มันจึง เป็นอะไรที่ เราอย่าทำ ก็คือข้อที่หนึ่งนั่นแหละ หาพิกัดในการดีดด้วยการ คลำสายวาง pick ลงไปอย่า floating รอจ้วงไม่เอานะครับมันคือมันพิกัด precision หรือความถูกต้องมันจะน้อยลงแล้วก็พลาดง่ายก็โดนสายอื่นได้ง่ายพอเราลงตรงนี้เราจะรู้แล้วว่าระยะห่างมันจะต้องจากความคุ้นเคยประมาณเซนหนึ่งเซนหนึ่งเซนหนึ่งมันก็เหลืออยู่ประมาณ2เซนที่เราจะเกี่ยวจะแกว่งจะตวัดด้วยวิธีไหน สำหรับไอ้การดีดใช้ข้อมือข้อแขนข้อนิ้วอะไรต่างๆเนี่ยมันพูดไปเยอะแล้วนะครับเรามาพูดถึงเรื่องพวกนี้กันบ้างนะครับ ข้อที่2ข้อห้ามอีกอันหนึ่ง ก็คือ ดูนะครับ ห้ามดีด แบบรอจังหวะ รอจังหวะคืออะไร ก่อนจะ speed pick เนี่ยคุณจะปึ๊กกิ้งกิ้งอย่างนี้ก่อน เชื่อไหมครับคุณฝึกอย่างเงี้ย10 ปีมันก็ติดอย่างเงี้ยคุณจะเล่นสักวลีหนึ่งคุณก็ต้องมานิ่งๆก่อนซึ่งดนตรีจริงๆมันรอไม่ได้แล้ว มันจะต้องมาทันทีเลยอย่างเช่น คุณจะต้องฝึกกล้าที่จะเล่นในวลีนั้นให้จบ เป็นวลีก็ได้ เนี่ยจบ เป็นเฟส ให้จบอย่างนี้นะครับ นะครับ คุณจะต้องฝึกเล่นให้กล้าเล่นให้จบวลี เพราะฉะนั้นข้อห้ามอันที่สองก็คือห้ามมา run pick หรือซอย pick ก่อนที่จะเล่นวลีใดๆต้องกล้าที่จะเล่นอย่างเช่นถ้าคุณกล้าที่จะเล่น อย่ากิ้งก่อนไม่เอานะครับแล้วมันก็จะติดตัวคุณไปทำให้เกิดความเขาเรียกไม่กล้า คือไม่มีความเด็ดขาดในการตัดสินใจที่จะเล่นมัน เพราะอย่างโน้ตที่ต้องการ speed แต่มันต้องการทั้งความไวทั้งการสัมผัสที่ไว ประสาทหน่วยความจำที่จะต้องฝึกฝนอย่างเยอะพอสมควร เช่น หรือ เนี่ยฮะ เมื่อก่อนผมก็จะติดอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ไปได้ดิ นะมันก็ต้องมาแก้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผมก็ต้องแก้ตัวเองเหมือนกันพอแก้ตัวเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันจึงได้ที่มาที่ไปของการเอามาบอกกล่าวนะครับข้อห้าม2ข้อแล้วนะครับ ข้อห้าม ห้ามทำ <laughs> อันที่3นะครับ ห้ามทำผมเอาแค่3ข้อนี้ก็พอ ห้ามทำอันที่3ก็คือ การ ดีดแบบไม่เก็บ voice รบกวนหรือ noisy นะครับการดีดแบบไม่เก็บ noisy รบกวนก็คือ ดีดแล้วนิ้วข้อมือข้อพวกนี้มันลอย หลายคนนะครับเขาเคยเก่งในการใช้นิ้วในการเก็บไว้เช่นจับสายอย่างเงี้ยด้วยนิ้วชี้เนี่ยเขาจะไม่จับด้วยปลายนิ้วตรงนี้นะเขาจะจับด้วยท้องนิ้วแล้วก็มันก็จะชน จับสาย 5หัวนิ้วชนสาย6นะ นิ้วชี้ท้องนิ้ว เก็บเสียงรบกวน เมื่อปิ๊กไปพลาดโดน มันก็แค่เป็นเสียงเหมือนเป็นเสียงดีดนะครับมันก็มีฮะทุกคนเนี่ยเล่นมันต้องพลาดหมดไม่มีใครมาโอ้โห complete แบบหุ่นยนต์ robot หรือใช้บึมเหมือน MIDI เล่นเนี่ย คนที่ทำได้ก็ถือว่าสุดยอดนะ มันก็มีเหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่พลาดเลยก็ต้องมีพลาดนะมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อที่3นี้สำคัญเรื่องของการเก็บสัญญาณรบกวนที่จะทำให้เราเล่นแล้วมันเกิดพลาดพลั้งเผลอไปโดนนะครับ นะอันนี้จากมิวฝ่ามือวาง ดีดบนนะครับ ดีดล่างฝ่ามือบนปิดดีดบนฝ่ามือล่างปิด พอต้องเปิดสาย นะครับ จับบน สายมือนะ นิ้วนี้ก็จะโก่งๆไว้แล้วก็จะทาบที่จับบนล่ามก็จะเก็บเสียงได้อย่างสนิทอย่างเช่น เราฝึก ลีกาโต้ ที่มันเงียบเพราะว่านิ้วนี้มันทำหน้าที่เก็บเพราะฉะนั้นข้อห้ามข้อที่3ก็คืออย่าปล่อยให้ noise มันออกมาเยอะเกินไปนะครับ เมื่อสิ่งเหล่านี้มันสามารถที่จะ กลบลบเสียงรบกวนสมาธิคุณ จากการเล่นที่ต้องการเสียงที่เคลียร์ด้วยความไว มันทำให้ pick คุณเล่นแล้วมันรู้สึกชัดเจน แล้วกล้าที่จะเล่น ถ้าไปโดนสายหนึ่งมันโดนนะฮะเนี่ยโดนฮะ ไม่ใช่ไม่โดนนะครับ แต่มันไปคล้องจองกับเสียงดีดซะแล้วนี่นะฮะ เมื่อคุณเก็บอย่างนี้แทนหรือถ้าคุณมีนิสัยที่จิ้มมาเยอะ ผ้ามันก็ไปโดนสายอื่นมันก็ดังฮะ เหมือนกันเวลาคุณจับอย่างเงี้ยก็ มีนิสัยที่จะจับแล้วก็หัวนิ้วก็จะชนสายนี้ไว้พลาดไปโดนมันพลาดนะโดนทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเวลาคุณซอย pick นี่ไงที่มาว่าทำไมเขาซอย pick แล้วมันเสียงมันถึงคมจัง โดนนะฮะ แต่ไอ้กิ๊กกิ๊กเนี่ย มันไปคล้องจองกับเสียงจังหวะดีดซะแล้วเนี่ย ดีที่สุดก็คือฝึกให้มันแคบลงมา range ในการเขย่า pick ซอย pick ขั้นลงมาเรื่อยๆ แคบลงมาเรื่อยจนเหลือแค่ปลายมันสะบัดโดนนิดๆ ใน3ข้อนี้ถ้าคุณฝึกได้ทำได้แล้วเอาไปปฏิบัติได้นะครับมันก็จะทำให้การเล่น speed picking คุณมันดูดีขึ้นมานะครับไม่ถึงกับโอ้โหต้องมาเทพหลุดโลกนะ แค่คุณผ่าน step เหล่านี้ที่เป็นปัญหาของคุณผมก็เชื่อว่าคุณก็พอใจแล้วก็ดีใจแล้วนะบางคนยิ้มแก้มปริเลยมาหาผมเนี่ย เจอปัญหาอุ้ยทำไมผมเล่นแล้วมันต้องโดนสายอื่นผมก็บอกถึงวิธีที่แก้ไขให้แล้วก็ลองทำดูเขาบอกเออจริงแฮะจริง เมื่อสัญญาณรบกวนไม่มี มันทำให้รู้สึกมั่นใจขึ้นนะครับไม่ต้องมาซอย pick ก่อนว่าจะโดนดีดโดนถูกโดนถูกโดนผิดไหม จากข้อที่2ที่ว่าเรื่องความข้อที่2เรื่อง ข้อ1ใช่ไหมข้อที่2เรื่องความแม่นยำ นะครับ แล้วก็ความไว pick มันก็อยู่ที่คุณแหละฮะ บางทีไม่ได้ดูเหมือนใช้แรงเยอะนะจริงใช้แรงนิดเดียว แต่ control ความแม่นยำแล้วก็ เลนส์ในการโดนขยับขึ้นลงขึ้นลงให้ได้สัดส่วนที่อยู่ในช่องว่างระหว่างสาย1ดีดสาย2ใช่ไหมมันก็มีช่องว่างระหว่างสาย2สาย1 2กับ3 2กับ1มันก็มีประมาณ2เซนนะอยู่นี้ พร้อมกับเก็บสัญญาณรบกวน เห็นไหม มันก็กลบไปในตัวนี่โดนฮะ แต่ส่วนใหญ่เวลาผมฝึกจริงๆผมก็ไม่ฝึกให้มันโดนนั่นแหละ สาย2ไม่โดนนะเนี่ยไม่โดน ก็เลยทำให้มือนี้มันอิสระมากขึ้นในความแม่นยำนะครับไม่ต้องคอยไปพะวงว่าเก็บสัญญาณรบกวนดังนั้นเมื่อเราฝึกจนเป็นนิสัยนิ้วมันจับโดยธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเก็บสัญญาณรบกวนเหล่านี้ไปในตัวนะครับไม่ใช่เรื่องของความเก่งกาจฮะ อดีตไวๆเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการฝึกฝน แล้วก็ไม่ใช่เมนหลักของการเล่นกีตาร์ด้วยเล่นไวไปบางทีฟังไม่เพราะไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับสู้เล่นช้าๆเล่นให้มีโน้ตที่ดีๆฟังแล้วเป็นวลีที่สวยงาม ก็ยังจะดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้น3ข้อนี้ ห้ามทำ ห้ามละเลยเอาง่ายแล้วกัน นะครับ มันจะช่วยให้เราพัฒนามือนี้ขึ้นมาอีกได้ ไม่เชื่อลองดูครับ